วัดจากแดง ขอเชิญร่วมรับฟังการบรรยายพิเศษ แนวทางการศึกษาพระบาลี สู่ความมีประสิทธิผลสูงสุด งานสัมมนาวิชาการการศึกษาพระปริยัติศาสตร์นานาชาติ โดยพระเถราจารย์ผู้ทรงปริยัติคุณจากประเทศพม่า ศรีลังกา และไทย แปลและถ่ายทอดภาษาโดยพระราชวัชรบัณฑิต ประนอม ธมฺมาลงฺกาโร พระมหาพยอม ธมฺมรกฺขิโต และพระโจนัส อริยวังโส ณ ศาลาสุธัมมา วัดจากแดง จังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 13 ถึงวันที่ 15 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2566 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระมหารัตนแก้ว ฐิติธัมโม โทรศัพท์ 086-256-2256